สวัสดีครับ กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับ ร้านกระทิงทูแฮนด์วันนี้จะพามาดู YANMAR F535D นี่ตัวนี้เลย อ่ะ เรามาดูกัน นี่ ฝาเติมน้ำมัน ท่อ ตัวนี้ ทำสีใหม่เรียบร้อยทั้งคัน หางอะไรเช็คเรียบร้อย ถ่ายน้ำมันคงน้ำมันเครื่องเรียบร้อย ของเหลวดูแลให้หมดแล้วนะฮะ เครื่องดีกำลังดีเลยตัวนี้ กำลังแรงใช้ได้ อ่ะ มาดูในฝั่ง control กัน นี่ ปุ่ม start stop on ลองสตาร์ทดูนะฮะ ก็จะเป็นตัวนี้ ไฟทำงานปกติ ไฟลงไฟเลี้ยว ซ้ายขวาแต่ นี่ดังดี เดี๋ยวให้พี่เพชรเป็นคนสาธิตแล้วกันนะครับวันนี้
ถ้าจะว่างไม่อยู่
อ๋อ อันนี้คือใส่เกียร์ว่างอยู่ใช่ไหม
ใช่
โอเค งั้นต้องเข้าเกียร์ก่อนใช่ไหม
ใช่
ลุย ลองเดินหน้าถอยหลังโชว์หน่อยครับ ทำงานปกติเลยฮะ นี่แต่ออกครบ เดินหน้าถอยหลัง ใช้งานได้ดี เอาห่างขึ้นได้ไหมพี่แพร ลองเอาโชว์คือเอาห่างขึ้นหน่อย ขึ้นลง นี่ ขึ้น โอเค สวยงาม ขึ้นลงทำงานปกติเลยตัวนี้ ใครเอาไปนี่ก็คือใช้งานได้เลยนะครับพร้อมใช้งาน โอเคครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ติดต่อร้านกระทิงทูแฮนด์ได้เลยฮะ โทรมาที่ 094-789-9445 ครับ สวัสดีครับ